ประยุทธ์ พูดแล้วปมแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจคนใหม่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตอบคำถามสื่อมวลชนภายหลังการเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตำรวจครั้งที่เศษแปดส่วนสองพันห้าร้อยหกสิบหก เกี่ยวกับการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่แทนพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่จะเกษียณอายุราชการในเดือนตุลาคมนี้จะทำช่วงไหน โดยพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าก็ทำตามกติกาและขั้นตอนของกฎหมายซึ่งเป็นไปตามระเบียบที่เขากำหนดไว้อยู่แล้วส่วนจะแต่งตั้งในสมัยที ไม้เอกพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ไม่ได้ตอบคำถาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับแคนดิเดตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้แก่พลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล